เพราะหัวขบวนก็ไม่ได้ประกวด
องค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือธรรมา
ข่าย จากเทศบาลตำบลจำนวนเจ็ดแห่ง ซึ่งประกอบด้วย เทศบาลดังต่อไปนี้ หนึ่ง เทศบาลตำบลสลกป่าตำบลพรานกระต่าย โดยในปีการหมุนเวียนการเป็นเจ้าภาพ
โรงเรียนนี้และก็โรงเรียนอื่นที่ท่านมาร่วมงานนะครับท่านผู้มีเกียรติตลอดจนพี่น้องอสมทุกท่าน ผมยืนอยู่ที่นี่มองเห็นพวกท่านแล้วก็รู้สึกสบายใจนะครับ ในทางและ
และนายกไพโรจน์นะครับ
ตัวนั้นหลวมหลวมนี่เลยหลวมวิ่งไปหลุดไปวิ่งไปหลุดไปเอาเร็วเร็ว เร็วโอ้ย ซุปเปอร์แมนตัวเขียวนะ เอาเอาเร็ว ทันแล้วทันแล้ว เอาเอาเอา
ใครวิ่งเสร็จแล้วนั่งลงนะครับใครวิ่งเสร็จแล้วนั่งลงนะครับ
เออซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนซุปเปอร์แมนต้องมีผ้าคลุมหลังด้วยโอ้ยเออไม่ผ้าคลุมหลังไปไหนแล้วนะ เอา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 จะโชว์ข้างเก่งนะ เออไฟคงดีเหลือเกิน
หมดหรือยังหมดหรือยังหมดหรือยัง
ยังยังยังมา
เอาละชนละ
เอาเลยเอาเอาเอาไอ้โต้งไอ้โต้ง แพ้ไปแล้วหนึ่งตัวครับ
ต้องต้องนั่งย่อนะครับ
โต้งแพ้ไปแล้วสองครับตัวที่สอง
สีฟ้าต้องนั่งย่อนะครับกรรมการชี้แจงด้วยครับอาจจะยังไม่
เลยจังว่าสีฟ้าไม่แน่นะนั่งหน่อยสีฟ้านั่งหน่อยครับอย่างนั้นมันจะยืนไป
มันจะพูดตัวเมียเนี่ย
มันจะกึ่งครับ
เอาละ
เอา
ต้องยังเยอะนะครับ
ไอ้ตัวเขียวนี่ฉลาดอยู่รอบสังเวียนนะ
ต้องชนด้วยนะครับต้องชนด้วย
ชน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 
ชนด้วยนะครับ
แสดงว่าเขาคัดมาดีเลยตัวสีฟ้าเนี่ยนะอ่านั่นยืนแล้วมันจะยืนมันจะยืนอย่างเดียวมันจะปี้เขาอย่างเดียวตัวนี้เนี่ย
ถ้าเตือนอีกหนึ่งครั้งฟาวนะครับ
เออ
ครับ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วอ๋อชน โอ้ยต้องโดนปี้ไปแล้วเอาละ
ตอนนี้ใครล้มได้ที่สาม
ได้ที่สาม
ใครล้มได้ที่สามนะครับ
เอาดูดิดูดูดูเอา ไอ้ตัวเขียวและไอ้ตัวส้มและไอ้ตัว ระวังเลยตอนนี้ อย่ามาใกล้กันนะฮะฉันเป็นไก่ตัวเมียนะฮะ
ไก่นี่มันมีกระเทยไหมคุณน้อย
ไก่ตัวเมียนะฮะ โอ้แต่ไก่ตัวเมียขนนักแข้งมันเยอะใครจะหลักดีกว่ากันใครจะหลักดีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย สีส้มหลักดีกว่า ดูด้วยดูด้วย เอา
หมุนก่อนนะครับต้องให้หมุนนะครับหยุดหมุนก่อนนะครับ
หมุนก่อนหมุนก่อนครับอย่าเดินอย่าเดินหมุนไปหมุนไปเออนั่นนั่นโชว์โชว์ เอาไปดีแล้วกันลั่นดีแล้วกันโอ้โห เอา ดูสีส้มดูสีส้มดีเล็กดู
น่าดู น่าดูน่าดูน่าดู การชนะกรรมการขอจองได้ไหมคนเนี้ยขอจองแรงจัง
ดูด้วยดูด้วย เอา
ตำรวจทหารอสลูกพ่อสยาม
มันถอดเรื่อยเลยนายก ถอดหมดหรือเปล่าแล้วมาคุณ เอาละมึงเอ้ย อย่าเอาป้ายก็ถมมา
ใจคงไม่ดันอย่าปล่อยให้ทันปล่อยให้ต้องรอความหาเขาที่มีตัวปีนี้อยากจะขอปล่อยให้ต้อง
เอาเอาเอาไหวเลย ได้ที่สองแล้ว นะครับอย่าให้แตกนะครับแตกแพ้ฟาวล์ทันที ออมด้วยออมด้วยเร็ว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 อุ้มดีดีอุ้มดีดี เร็ว โอ้ยไปเลยครับเอาช่องลมนำแล้วตอนนี้ช่องลมนำแล้ว
ขอให้ช่องลมลุก
เร็ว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  ยาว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 
ให้ช่องลมมาเบาๆก็ได้
ช่องลมช่องลมที่หนึ่งแล้วที่สอง ลานกระบือ ท่านที่วิ่งแล้วให้ไปต่อแถวแล้วนั่งลงนะครับ นั่งลงเลยนะครับ โอ้โหด้วยนะครับเรื่องกติกาครับไปแล้วครับ เอาเร็ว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  ผ่านไปแล้วสามคน เร็ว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  ลานก็ เร็วเร็ว ยังทันยังทันเร็ว เอาสุดท้ายแล้วชิงที่สองเร็วชิงที่สอง ที่หนึ่งไปแล้วที่หนึ่งไปแล้วที่หนึ่งเอาไปแล้วรอฟังคำตัดสินมาใครนำดูไม่ออก
ผมว่าช่องลมอ่ะ
ส่วนใหญ่เหลือสามนะครับเหลือสามเร็วเร็วเร็วให้กระต่ายว่าไง ลานกระบือเร็ แม่มึงแล้ว แม่มึง เอาเร็วเร็วเร็วอ้อมอ้อม เบาเบาเบรกเบรก เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็จะเกิดความสามัคคีอย่างนี้นะครับ ในนามของเทศบาลตำบลพระกระต่ายนะครับคณะผู้บริหารทุกเทศบาลนะครับ ต้องขอขอบคุณพี่น้องชาวอสมทุกท่านนะครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับ
เวลาเราไปยืนเอาป้ายตรงนี้เวลาพอเราไปอยู่ใกล้ป้าย
ได้อีกหนึ่งเพลงเลย อีกหนึ่งเพลงครับเออ เออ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 
นี้ทำหลังหรือว่าทหารจริงๆ
อ้าว เอาไว้ พอแล้วมารวมกันเลยครับรวมกันเลย รวมกันตรงกลางเลย บางคนฟังแล้วเขาก็ไม่เข้าใจเราจะเต้นอย่างนี้ไปจนถึงเที่ยงคืน
มาจากไหน
บางคนเขาก็เรียกสกา กระโดดฉีกแข้งฉีกขาเขาเรียกสกาสุดยอดสุดยอด คงจะเข้าใจ
บางคนก็เรียกสกากระโดดฉีกแข้งฉีกขาก็เรียกสกาหรือว่าเรเก้เฮ้ยนี่เพลงอะไรบ้าง
มันมันไม่ดี เอาแล้วเอาแล้วไอ้โต้งเลยแล้วไอ้โต้งเลยแล้ว
ดูแล้วก็มัน
ไอ้โต้งเลยแล้ว
ที่ไม่บอกผมก็ขอมัน ก็นั่งกันอยู่บนเนิน โอเคว่าข้าก็นั่งกันอยู่บนเนินถ้าใครอยากเบิ้ลขอมือ
ต่ออีกห้าเพลง เอาเอาเอาจับเลยเอาน้ำมาฉีดแล้ว